ค่ะวันนี้แม่มาเยี่ยมพี่หอมค่ะดูค่ะ ติดตามพี่หอมใหญ่เลยค่ะ
ต้อง move your leg to move your leg to นะที
ค่ะสนุกใหญ่เลยค่ะแม่ๆค่ะเอ๊ะเอ๊ะ โชว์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 ค่ะโชว์
แล้ว move your leg
หอมเรียกแม่ไปแม่ไปใกล้ๆหอมหน่อยแม่ไปใกล้ๆหอมหน่อย
พูดไว้อะ